สวัสดีครับ ฝนหยุดแล้วครับผม วันนี้ฝนหยุดแล้วนะครับ มาดูคะน้า คะน้าหว่านใหม่ครับผม อากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้องเอ้ย หว่านเพื่อถอนถิ่มครับ เบิ่งผักคือเก่าครับ แต่ว่ามื้อนี้ที่มาเก็บคะน้าครับผม เรามาเก็บคะน้าก่อนนะครับ ฝนสองวันนะครับ สองวันสองคืนนะครับ เพิ่งหยุด แมงบงกินสิเบิดแล้วพี่น้อง แมงบงกินสิเบิดแล้ว สิมาย้อน ย้อนคะน้าออก หนอนสิกินเบิดก่อนครับ หนอนจะกินหมดก่อน ย้อนไปเป็นมื้อแลงครับผม ลกออกเลยครับ เย็นนี้ค่อยไปตัดรากครับ เพราะว่าเวลาเราไม่มีนะครับ เวลาเราน้อยนี่เองนะครับผม เวลาเราน้อยนี่เอง เพราะว่าเราไม่มีเวลานะครับ ฝนตกนะครับผม ฝนตกพี่น้อง ลกใส่ตะกร้าพี่น้อง ถอนใส่ตะกร้ามือแรงเขาจะไป นี่ครับผม นอน เพิ่งเจ้าของตัวไงหนึ่งครับ <laughs> ปลอดสารครับผมเนี่ย ปลอดสารเอาจริงๆกันนะครับ ปลอดจนบ่มีหม่องสิกินแล้ว <laughs> ปลอดสารจนบ่มีหม่องสิกิน ฝนหยุดลมหนาวก็มาอีกพี่น้องเอ้ย ฝนหยุดลมหนาวก็มาแล้วนะครับ เพราะเราไม่มีเวลานะครับผม บ่มีเวลาเนาะ บ่มีเวลาก็เลย เอาเวลาที่มีนิดหน่อยนะครับผม มาย้อนออกครับ เวลาเราไม่มีนี่เอง แก่แล้วบ่พี่น้อง แก่บ่แก่ก็กินโลด แต่งัวควายกินหญ้าแก่มันยังนี่อยู่ดอก <laughs> โอ้ย หนอนกินสิเบิดพี่น้อง หนอนจั่งใดบ่จ่งไว้ท่าคนเลยเนาะ ใบซอยเบิด ใบซอยเบิดครับ เอาไปกินก่อนก่อนมันสิ เบิดย้อนออกครับผม นี่ครับสิใส่ตะกร้าไว้มือมือแลงค่อยสิริ ตัดออกกับมื้อแลง มื้อแลงค่อยสิ แต่งครับ ผมมีเวลา เวลาเรามีมีนี่เองนี่ครับผม เพราะเวลาเราน้อยนี่เองนะครับ ไล่ตาเนี่ยพี่น้องเอ้ย ถ้าไม่ถอนตอนเที่ยงก็มีดูหนอนตัวเบ้อเลย เพิ่งหนอนพี่น้องเพิ่งหนอนอื้อ ตัวไงนึง น้องกินหนอน แต่หนอนยังกินได้ จะหมดแล้วนะครับ ลงออกแล้วพี่น้องเลย ฝนตกเลยครับ ฝนตกสองวันแล้วเราไม่ได้มาเก็บหนอนเลย เพราะว่าฝนตกนี่เองนะครับไม่ได้มาเก็บหนอนออกครับ ไม่ได้มาเก็บหนอนออกเลยฝนตกครับพี่น้อง ใต้ตาเลยครับ ใบซอยเบิดไหมพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่ คือตัวใหญ่ครับหนอน โอ้ยเขาบอกเอาไปผัดก่อนมันก็ที่หนอนกินเบิดนี่จาก ปลอดสารจริงๆนะครับนี่ ปลอดสารอีหลีพี่น้องปลอดสารคักโพดปลอดสารก็ได้ หนอนมีแต่โตทอแขนเลย หนอนมีแต่ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆ อ่อนอยู่ด้วยครับเบิ่งเบิ่งหนอนพี่น้องเบิ่งหนอนตัวหนอน <laughs> มันหนาน้ำนะครับช่วงนี้ มันหนา มันมีเวลานะครับฝนตกเจ้าของก็เฮ็ดโอน้ำเนี่ยแหละ เราทำงานนะครับ งานตามใบสั่งเนาะ มนุษย์รีโมทจังซี่พี่น้องเอ้ย มนุษย์รีโมทนี่เองนะครับ ผักซี่ลาวจะได้กินแล้วผักซี่ลาวจะได้กินแล้วครับผม ก็ที่แน่ๆเก็บขึ้นมาไปผัดก่อน เก็บขึ้นมาไปผัด งำกระเทียมครับ งำกระเทียมพี่น้องงำกระเทียม ฝนเพิ่งหยุดนะครับผม ฝนเพิ่งหยุดนี่เองนะครับ ฝนตกสองวันสองคืนแล้วนะครับ ฝนตกเครื่องหนาวเย็นเนาะพี่น้องโอ้ย อากาศบ้านเขา เอาเบี้ยอีหยังมาเกิดอยู่นี่ คือบ่เคยเอามาปลูกไว้ ถอนนี้นอนครับผม <laughs> ตอนนี้นอนครับหนีนอนหนีนอน เอาหนีจากนอนนี่เองนะครับ นอนจะกินเบิร์ดนี่จากก่อน ได้แล้วครับผมได้ตะกร้าหนึ่งแล้ว ได้ตะกร้าหนึ่งแล้วนะครับผมจีได้แต่งมาแรงครับผม เพิ่งผักกาดดอก ผักกาดก็เป็นดอกไว้แล้วครับ เมื่อแรงถ้าฝนตกก็จะได้มาถอนอยู่ครับผม อย่างนี้ถ้าฝนไม่ตกก็จะได้มา ปาดเอาแตงเอาครับ แตงไป เอาเคี้ยวปีไปดองครับผมไว้แต่ต้มจืด อันนี้ก็ถอนมาครับ <laughs> เมื่อแรงก็จะมาเห็ดครับผม เมื่อแรงก็จะมาลิเอาอ่อนแก่ติ่ม เอาหากติ่มครับ เพราะว่าเราเราจะมาทำงานนี่เองนะครับผม วันนี้งามอยู่ครับนี่ วานไม้งามอยู่ครับ วานใหม่ของเราวานใหม่นะครับนี่ ได้กินบ่พี่น้องเป็นได้กินบ่ จักอีหยังเกิดทั้งไตซุบลุบอยู่ <laughs> วานวานปนกันปนอย่างรถ ดูบรรยากาศนะครับ มืดครึ้มนะครับฝนเพิ่งหยุดนะครับผม ฝนเพิ่งหยุดเนาะ ฝนเพิ่งหยุดเลย เดี๋ยวอัปเดตให้เบิ้งพี่น้องหอมก็ อยากปลูกไม้แล้วครับที่จะตัดต้นออกเอาปลูกไม้ก็เป็นหอมบัวเลยนะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผม มื้อแรกจะได้พัดขนาดครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม